สวัสดีค่ะ เจอกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เอาใจสายคนชอบรถประหยัดน้ำมันละกันค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เจ้า Mazda สอง นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหน้าใหม่เครื่องยนต์ใหม่ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่วิวัฒนาการนะคะ ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่าตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ให้แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม แรงม้าเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้มากับปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกเลยว่า คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลค่ะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน อ่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะสำหรับออปชั่นรถ Mazda สอง ที่ใครๆก็อยากได้สำหรับรถ Eco Car คันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ บอดี้น้องมาเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ กระจังหน้ามาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้ารุ่นใหม่โฉมใหม่แบบใหม่เลยนะคะ ไฟหน้าใสๆกิ๊บๆแบบนี้เลยจ้ะลูกค้าขามาถึงด้านข้างนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนแม็กใหม่ ยางใหม่นะคะ ตัวนี้ยางใหม่เลยค่ะ ลูกค้าสี่เส้นเลยนะจ๊ะ ต้องบอกว่าเวลาขับรถนะคะ ขับขี่นะ ยางสำคัญที่สุดนะคะ และตัวนี้เราเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยค่ะ สี่เส้นเลยจ้ามาดูกันต่อค่ะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เรามีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น มาดูด้านท้ายกันหน่อยค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนาะ Mazda สอง คันนี้เป็นทรงซีดานหรือทรงเก๋งนั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้เรามีสปอยเลอร์แนบติดมาให้แล้วนะคะ ในส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านในนะคะ ต้องบอกว่ากว้างและเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ เป็นทรงเก๋งแบบนี้แต่สามารถใส่ของหรือใส่สัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้แล้วมีถาดรองท้ายให้ลูกค้าครบเลยนะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปดูออปชั่นด้านในกันต่อดีกว่านะคะ มาถึงด้านในกันบ้างนะคะสำหรับรถ Eco Car คันเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าวิ่งทางไกลก็ได้นะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้เช่นเดียวกันนะคะ เปิดมาถึงปุ๊บนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นเบาะผ้าที่เป็นลวดลายของเขาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นลวดลายมาจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วในส่วนคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยคราบเกาแต่อย่างใดนะคะ แอร์แบ็กมีมาให้ทั้งสองใบเลยจ้ะลูกค้า วิทยุเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์ทุกอย่างนะคะ ตัวนี้เป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะ ที่สำคัญนะแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะบอกเลยนะคะ ลูกค้าเลขไมล์น้องคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลเท่านั้นค่ะ ลูกค้าค่ะ เปรียบเทียบกันแล้วหรือหารกันแล้วนะคะ ใช้ไม่เยอะค่ะ คันนี้นะคะมาเป็นระบบ push start ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยก็ยังมาในรูปแบบ multifunction ค่ะ สามารถต่อบลูทูธก็ได้นะ หรือว่าเล่นโทรศัพท์ก็ยังได้ค่ะ ลูกค้าค่ะอ่ะมาค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าน้องมาเพิ่มกับระบบ iStop นั่นเองค่ะ ลูกค้า เพื่อเพิ่มความประหยัดน้ำมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับเบาะแถวหลังนะ แทบยังไม่มีคนนั่งเลยลูกค้าต้องไปดูค่ะเบาะแถวหลังคือใหม่กริบและสะอาดมากๆ คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะอ่ะสำหรับใครที่กำลังมองหา Mazda นะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะในราคาสุดพิเศษนะจ๊ะลูกค้า เดี๋ยวเราบอกราคากันอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ กับโปรโมชั่นที่เราให้สิ้นปีนี้จ้า มาถึงหัวใจหลักนะคะ ก็คือห้องเครื่องนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ เครื่องเดิมนะคะ แล้วก็บอดี้เดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอดี้นะคะหม้อน้ำหรือคานหน้านะ ต้องบอกว่าเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ การันตีนะคะ รถของแตงโมคาร์ของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนค่ะ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูถึงฝาหน้ากันก่อนนะคะสำหรับฝาหน้าตัวนี้นะคะ ป้ายมอกทุกอย่างยังอยู่ครบค่ะ เม็ดอาร์คน็อตนะคะ หรือว่ารอยสแกนใดๆต่างๆเนาะตัวนี้ยังมีให้ครบค่ะสำหรับเครื่องยนต์ที่นุ้ยบอกนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันกว่าตัวเครื่องยนต์เก่าๆแน่นอนนะคะ และดูคราบน้ำคราบน้ำมันไม่มีเยิ้มเลยนะคะ เครื่องนิ่งๆ แห้งๆ เงียบสนิทเลยลูกค้าขาถึงจะสตาร์ทไว้นานนะคะ ตัวนี้ก็ไม่เปลืองน้ำมันแน่นอนค่ะ รถสายประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องเจ้าคันนี้ค่ะสำหรับ Mazda สอง นะคะ เครื่องยนต์ Skyactiv หนึ่งจุดสาม ค่ะ เป็นตัวเบนซินนะคะ กับปี สองพันยี่สิบ มาในราคาสุดพิเศษส่งท้ายปีนี้ค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากได้ราคานี้ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน และไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ขออนุญาตกู้เต็มจัดเต็มรอผ่อนอย่างเดียวนะคะสำหรับใครอยากได้คันนี้ รถประหยัดน้ำมันต้องเป็นเจ้าคันนี้ค่ะ Mazda สอง สนใจติดต่อที่ร้านแตงโมคาร์ได้เลยค่ะ ขึ้นเหนือล่องใต้ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทุกจังหวัดนะคะ และที่สำคัญจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อเราที่ร้านแตงโมคาร์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอฝากรถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวซีดานรถเก๋งสี่ประตูนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นุ้ยไปก่อน สวัสดีค่ะ